ครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ
เดินมาเรื่อยๆ เลยนะครับ แล้วก็มายืนหน้ากระดานเหมือนเดิมนะครับ
ของอนุรักษ์
ยืนด้านหน้าเวทีเหมือนเดิมเนาะ
นะครับ
ครับ โอ้ มานักมาหลายนะครับ อันนี้คือผู้เข้าประกวดหมายเลข 5 นะครับ จื้อว่าน้องจ๊ะจ๋านะครับ อันนี้ก็เป๋นหน่วยงานทางการศึกษาตี้หันความสำคัญของก๋านอนุรักษ์นะครับ ก๋านประกวดหรือว่าสืบสานสิ่งตี้ดีงามของเมืองสองเฮานะครับ ซึ่งปี๋ตี้ผ่านๆ มาเฮาก็จะหันจะมีในส่วนของ อปท นะครับ อบต. อย่างต่างๆ ส่งเข้าประกวด ปี๋นี้เฮาก็จะหันได้จากว่ามีนะครับ หน่วยงานก๋านศึกษา แล้วก็หน่วยงานอื่นๆ แหม จัดหลายหน่วยงานนะครับ ตี้หื้อความร่วมมือเนาะ หื้อความสนใจ๋กับก๋านประกวดแม่ญิงงามต๋ามแบบแม่ญิงเวียงสองนะครับ ต่อไปนะครับ หมายเลข 6 นะครับ สาวงามจากผู้ส่งเข้าประกวดคือบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับ นางสาวศิลานันท์ ขวัญอ่อนนะครับ จื้อเล่นจื้อว่าน้องนุ้ยนะครับ อายุ 22 ปี๋ครับ น้ำหนัก 47 กิโลกรัม ส่วนสูง 160 เซนติเมตร สัดส่วน 32 25 38 นะครับ อาศัยอยู่ตี้บ้านวังดินนะครับ ตำบลบ้านกลาง อำเภอสอง จังหวัดแป้นะครับ ขอเสียงปรบมือหื้อกับหมายเลข 6 นะครับ น้องนุ้ย แล้วก็ขอเสียงบริษัทอิตาเลียนไทยด้วยครับ มานักมาหลายเหมือนกั๋นนะครับ แต่ละก๋องเชียร์แต่ละสาวงามนะครับ ก็บ่แพ้กั๋นเลยนะครับ มากั๋นนักกั๋นหลายเนาะ ซื้อหัวใจ๋ฮอมไว้นะครับ หัวใจ๋ของเฮามีจ๋ำนวนจ๋ำกัดนะครับ เนาะ หมดแล้วเดี๋ยวเอามาวนใหม่นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 7 นะครับ จากวิสาหกิจชุมชนสุราสักทองแป้นะครับ ผู้เข้าประกวดนะครับ นางสาวกุณนิดา ชัยหมื่น จื้อเล่นจื้อว่าน้องฝ้ายนะครับ อายุเปิ้น 18 ปี๋นะครับ ส่วนสูง 163 เซนติเมตร เจ้าของสัดส่วนนะครับ 32 25 36 อาศัยอยู่ตี้บ้านป่าเหลาเหนือนะครับ ตำบลสะเอียบ อำเภอสอง จังหวัดแป้ ความสามารถคือฟ้อนรำครับ ขอเสียงกองเชียร์นะครับ วิสาหกิจชุมชนสุราสักทองแป้ ขอเสียงจิบครับ นะครับ อันนี้ก็มาจากสะเอียบนะครับเนาะ สะเอียบก็หื้อความร่วมมือทั้งในส่วนของ อบต. สะเอียบตวยนะครับ แล้วก็ในส่วนของวิสาหกิจชุมชนตวยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ตี้หื้อความร่วมมือเนาะ ตี้หันความสำคัญของก๋านประกวดนะครับ ในงานของเฮาในค่ำคืนนี้นะครับ แต่ละสาวงามก็จะแต่งกายเหมือนกั๋นหมดนะครับ ทรงผมนะครับ เกล้าสูงเหมือนกั๋นหมดนะครับ เครื่องประดับก็แล้วแต่ความเหมาะสมความสวยงามเนาะ ผ้าซิ่นเปิ้นฮ้องว่าซิ่นแลนะครับเนาะ ซิ่นดำแดง มีเสื้อแขนกระบอกเป๋นสีมะฮอม สีดำนะครับ เป๋นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเมืองแป้ของเฮานะครับ แล้วก็มีก๋านห่มสไบนะครับ ด้วยสไบสีแดงนะครับ แล้วก็มีสายสะพายของผู้ส่งเข้าประกวดในหน่วยงานต่างๆ นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ หมายเลข 8 ผู้เข้าประกวดหมายเลข 8 นะครับ จากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหนุนนะครับ นางสาวสรัญชนา แสงแก้วนะครับ จื้อเล่นจื้อว่าน้องปังปอน อายุ 22 ปี๋ครับ น้ำหนัก 48 กิโลกรัม ส่วนสูง 157 เซนติเมตรนะครับ สัดส่วน 32 25 34 อาศัยอยู่ตี้บ้านหนุนเหนือครับ ตำบลบ้านหนุน อำเภอสอง จังหวัดแป้นะครับ ขอเสียง อบต. บ้านหนุนครับ เสียงดังนะครับ น่าจะจิบมาเหมาะละนะ เสียงก่ำลังได้ทีเลยนะครับ เดี๋ยวดึกๆ ไปก็จะดังขึ้นเรื่อยๆ นะครับ หรือบางอันก็อาจจะเบาลง เพราะว่ายุบนะครับ <laughs> ครับ ลำดับต่อไปนะครับ สาวงามหมายเลข 9 นะครับ จากกลุ่มเครือข่ายการศึกษาสองฝั่งสามัคคีนะครับ นางสาวลักขิกา ใจกุมนะครับ อายุ 26 ปี๋ครับ น้ำหนัก 62 กิโลกรัม ส่วนสูง 160 เซนติเมตรนะครับ สัดส่วน 34 31 40 นะครับ ก็เป๋นคนบ้านวังฟ่อนนะครับ ตำบลหัวเมือง อำเภอสอง จังหวัดแป้นะครับ ความสามารถพิเศษก็คือฟ้อนยอยศพระลอนะครับ ขอเสียงกลุ่มเครือข่ายการศึกษาสองฝั่งสามัคคีครับ วันนี้ท่าน ผอ. แต่ละโรงเรียนนะครับ มาเชียร์กั๋นตวยนะครับ ทั้งสองฝั่ง ทั้งยมเหนือนะครับ กลุ่มเครือข่ายทั้งสองกลุ่มนะครับ เป๋นกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนในตี้อยู่ในสังกัดอำเภอสองนะครับ ก็จะมียมเหนือกับสองฝั่งสามัคคีนะครับ ทั้งสองกลุ่มก็เล็งเห็นถึงความสำคัญเนาะ ก็ส่งนางงามเข้าประกวดนะครับ ก็ต้องขอบคุณไปยังผู้บริหารโรงเรียนต่างๆ ทั้งสองกลุ่มเครือข่ายนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ นางงามหมายเลข 10 ครับ จากองค์การบริหารส่วนตำบลเตาปูนนะครับ นางสาวกาญชนก คงสวรรค์นะครับ จื้อเล่นจื้อว่าน้องเจ้านายนะครับ น้องเจ้านาย อายุ 18 ปี๋ครับ น้ำหนัก 55 กิโลกรัม ส่วนสูง 175 เซนติเมตร สัดส่วน 32 32 27 36 นะครับ เป๋นสาวงามจากบ้านลูนิเกตนะครับ ตำบลห้วยไม้ อำเภอสอง จังหวัดแป้ ความสามารถพิเศษนะครับ มีฟ้อนรำ มีเล่นเครื่องดนตรีนะครับ แซกโซโฟนนะครับ อันนี้ก็เป๋นน้องเจ้านาย ขอเสียง อบต. เตาปูนครับ อยู่ตังใดครับ โอ้ อยู่ตังหลังก็มี อยู่ตังหน้าก็มีนะครับ บ่ต้องตกใจ๋นะครับ ปี้เลี้ยงก็จะมีลีลาท่าทางก๋านเชียร์ตี้แตกต่างกั๋นออกไปนะครับ บางคนก็จะนิ่มนวล บางคนก็จะฮึกเหิมนะครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติ ท่านนายก ท่านนายอำเภอบ่ดีสะดุ้งนะครับ <laughs> บ่มีหยังเนาะ เป๋นก๋านเชียร์นางงามเอาม่วนนะครับ เหมือนกับเฮาเชียร์มวยนั่นนะครับ เดี๋ยวพอรอบลึกๆ เข้าไปก็จะมันไปเรื่อยๆ นะครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับ หมายเลข 11 นะครับ สาวงามนะครับ จากหน่วยงานตี้ส่งเข้าประกวดจากเทศบาลตำบลสองนะครับ นางสาวธีรินทร์ กาสมบูรณ์นะครับ จื้อเล่นจื้อว่าน้องเบลนะครับ อายุ 21 ปี๋ น้ำหนัก 55 กิโลกรัมนะครับ ส่วนสูง 168 เซนติเมตร เจ้าของสัดส่วน 34 25 35 นะครับ ภูมิลำเนาอยู่ตี้หมู่บ้านบ้านกลาง ตำบลบ้านกลาง อำเภอสอง จังหวัดแป้ ความสามารถฟ้อนรำ ขอเสียงเทศบาลตำบลสองทีครับ มีซุ้มอยู่นะครับ ยังบ่เก็บซุ้มเตื้อนะครับ รอเชียร์นางงามก่อนนะครับ สำหรับเทศบาลตำบลสองของเฮานะครับ หมายเลข 11 นะครับ น้องเบล ธีรินทร์ กาสมบูรณ์นะครับ งามเหมือนกั๋นหมดเลยนะครับ ต๋อนนี้ขึ้นมา 11 หมายเลขเนี่ยนะครับ เคาะบ่ได้เลยว่าใผจะมงนะครับ คือนี่งามเหมือนกั๋นหมดเนาะ บางพ่องก็จ๋ำลูกจ๋ำหลานบ่ได้นะครับ ออกบ้านเป๋นแหมอย่างนึ่ง อยู่บนเวทีเป๋นแหมอย่างนึ่งอี้นะ ความสวยงามเฮาเสกกั๋นขึ้นมาได้ เสื้อผ้าหน้าผมนะครับ ปี้เลี้ยงนางงามทำกั๋นเต็มตี้นะครับ แป๋งโฉมเขาฮ้องว่าเมคโอเวอร์นี่นะ เมคโอเวอร์ แป๋งโฉมสาวงามนะครับ เดี๋ยวกะวันพูกแม่เจ๊ากะกลับไปเป๋นคนเดิมนะครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับ หมายเลข 12 นะครับ สาวงามจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อุทยานแห่งชาติแม่ยมนะครับ นางสาวอักษราภัค กิจพายัพนะครับ จื้อเล่นจื้อว่าน้องหมาย อายุ 23 ปี๋ครับ น้ำหนัก 56 กิโลกรัม ส่วนสูง 170 เซนติเมตร เจ้าของสัดส่วน 34 24 35 นะครับ อาศัยอยู่ตี้บ้านห้วยไม้ครับ ตำบลห้วยไม้ อำเภอสอง จังหวัดแป้ ความสามารถร้องเพลงนะครับ ขอเสียงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อุทยานแห่งชาติแม่ยมครับ เสียงจะดังเป๋นพิเศษนะครับ เพราะว่าเปิ้นวอร์มคอตั้งแต่ 5 โมงแลงแล้วครับ วอร์มคออยู่ตังข้างหั้นนะ สีเขียวๆ นั่นนะ เสียงก็จะดังขึ้น ดังขึ้นนะครับ อันนี้เป๋นสาวงามหมายเลข 12 นะครับ ครับ ลำดับต่อไปสาวงามหมายเลขสุดท้ายนะครับ หมายเลข 13 เนาะ ปี๋นี้เลข 13 ลัคกี้นัมเบอร์นะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ เข้าหวยออนไลน์เลย 3113 นะครับ ซื้อเลย บ่าเดี่ยวนี้นะครับ หมายเลข 13 นะครับ ผู้เข้าประกวดนะครับ จากองค์การบริหารส่วนตำบลตุงน่าวนะครับ นางสาวจุฑามาศ เรืองวงศ์นะครับ จื้อเล่นจื้อว่าน้องเฟิร์น อายุ 27 ปี๋นะครับ น้ำหนัก 68 กิโลกรัม ส่วนสูง 167 เซนติเมตร เจ้าของสัดส่วน 36 นะครับ 30 40 นะครับ อาศัยอยู่ตี้ตำบลบ้านหนุน อำเภอสอง จังหวัดแป้นะครับ เปิ้นประกอบอาชีพเป๋นนักวิชาการสาธารณสุขนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจ๋ำตำบลตุงน่าวนะครับ ขอเสียง อบต. ตุงน่าวครับ อยู่ตังใด นายกแต๋นอยู่ตังใดครับ นะครับ มากั๋นหลายเนาะ อันนี้ก็สาวงามทั้ง 13 สาวงามนะครับ จากหน่วยงานต่างๆ ตี้ส่งเข้าประกวดนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ จะหื้อน้องๆ แนะนำตั๋วทีละคนนะครับ เดี๋ยวขอทีมงานขอไมค์ตวยนะครับ ขอไมค์หนึ่งตั๋วเนาะ หื้อแนะนำตั๋ว จื้อแต๊ จื้อเล่นนะครับ เป๋นใผ มาจากตังใด ใผเป๋น เวลานะ สาม ฟังเตี้ย ฟังเตี้ย มานะครับ มานะครับ สามครับ สองเกิ่งครับ สองเกิ่ง สองเกิ่ง สอง หมดแล้วเนาะ หนึ่ง หมดเวลานะครับ สำหรับก๋านมอบรางวัลขวัญใจ๋เวียงสองในช่วงแรกนี้นะครับ ตอนนี้ขอเจิญทีมงานเก็บ